สบายดีนะลูกค้า เฮาสิมาพามาเบิ่งตู้ลำโพงเด้อ อันนี้เป็นตู้เวฟ อันนี้เป็นตู้เสียงกลาง เป็นส่วนแอม บัดตอนนี้ก็เป็นส่วนแอมคือกันเด้อ แล้วเฮาพามาเบิ่งแอมอีกเด้อ มีหลายชนิด ลูกค้า ส่วนนี้ก็เป็นแอมคือกันเด้อ พวกทางลุ่มก็เป็นแอมเด้อลูกค้าเด้อ มาพี้ มาพี้ แล้วเฮาพามาเบิ่งแอมอีก อันนี้ก็เป็นแอม พวกนี้ก็เป็นแอมคือกันเด้อ บัดอันนี้ก็เป็นแอม แล้วเฮาพามาเบิ่ง มีไมค์ลอยนำ มีไมค์ลอยนำเด้อ แล้วเฮาพามาเบิ่งตู้ลำโพงทางนอกเนาะ บัดอันนี้ก็เป็นตู้ลำโพงเนาะทุกคนเนาะ บัดส่วนนี้ก็มีตู้ลำโพงคือกัน แต่ว่าถือมาละ แล้วเฮาพามาเบิ่งตู้ลำโพงอยู่แถวนี้นำเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นตู้ลำโพงเนาะลูกค้าเนาะ บัดส่วนนี้คือกันเนาะ ว่าทางในก็มีตู้ลำโพงคือกัน เดี๋ยวเฮาให้คนถ่ายคลิปหั้นน่ะ มา ให้มาเบิ่งอยู่ทางในเด้อ นี่เด้อทุกคนเนาะ อันนี้เป็นตู้ลำโพง บัดอันนี้เป็นป้ายเนาะ เป็นป้ายโฆษณาเนาะทุกคนเนาะ บัดใผสนใจมาเบิ่งได้เด้อ อยู่ร้านบี้ออดีโอเด้อ ถ้าทุกคนสนใจทุกคนมาสั่งได้เด้อ มีป้าย มีเบอร์โทรนำเนาะ ทุกคนสนใจทุกคนมาจดเบอร์โทรในนี้ไปโทรหาได้เด้อ ขอขอบใจ